สวัสดีเช้าวันที่ 18 นะคะ เป็นวันศุกร์เนาะ ยายจ๋าก็มาทำงานอีกตามเคย วันนี้เหงอยๆนิดนึงนะ ไม่ได้นอนเลยนะคะ 2 คืนแล้ว ลูกชายเนาะ เมื่อวานก่อนเนาะ คืนวันพฤหัสแกเจ็บท้องก็ตั้งแต่เย็นเลิกงานไปใช่ไหม เขาก็บ่นมาม่าเจ็บท้องเราก็ให้ลูกกินยาเนาะ นอนไม่ได้ก็มานอนกับม้าจน 4-5 ทุ่มนอนกับม้าก็รู้สึกเจ็บแบบเป็นยกๆเหมือนเหียนไส้เหมือนเขาเรียกว่าเจ็บท้องผะอืดผะอมใช่ไหม ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเขาก็บอกว่าโอเคมันมาเป็นยกๆเมื่อวานยายจ๋าก็เลยปล่อยให้ลูกอยู่กับ น้องลูกสาวนะคะ เราก็มาทำงานเนาะเราก็บอกให้ลูกสาวว่าพาแม่พาน้องไปหาหมอให้แม่ด้วยให้ตังไว้อะไรเรียบร้อยพอสาย 10 โมงของเมื่อวานเขาก็โทรถามปกติเขาก็เล่นปกติภาษาเด็กนะรู้เพียงแค่ว่า รู้สึกระบมท้อง เขาก็ พาน้องไปหาหมอหมอจับดูหมอสันนิษฐานว่าจะเป็นไส้ติ่งหรือเปล่าพาไปหาหมอนะพาไปตรวจดูว่ามันใช่ไหมก็ให้มั่นใจ ให้ไปที่ฉุกเฉินว่างั้นเพราะว่าที่นี่ยายจ๋าคิดว่าเฮ้อบ่นหมอนะเมื่อวานลูกสาวโทรบอกประมาณ 10 โมงกว่าๆเนาะเพราะว่ายายจ๋าเข้างาน 9 โมงนะคะ ทำไมเขาไม่ส่งตัวเราก็ว่าประมาณนั้นแต่ว่าลูกสาวก็บอกว่าน้องก็กินข้าวดีเจ็บเขาก็บ่นเจ็บนิดๆแต่ว่าไม่ได้อะไรเขาว่างั้นโอเคเนาะรอไปเย็นๆ พอเราไปรับลูกกลับบ้านเราจับท้องเขาบอกอย่าแตะมันเจ็บเขาว่างี้ พอไปนั่งบ้านก็อ้วกอีกนะเพราะว่าคืนวันพฤหัสนอนกับยายจ๋าเขาก็อ้วกอ้วกเนาะ ทีนี้เรามาสันนิษฐานสงสัยเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าเพราะมันเหมือนกรดแก๊ส คอยแต่ผะอืดผะอมคอยแต่จะอ้วกใช่ไหมเขาก็อ้วกออกเยอะเลย เราก็เลยว่าตั้งแต่ไปรับลูกแล้วเนาะบอกสามีว่า ไปเหอะพาลูกไปหาหมอเหอะไปเอ็กซเรย์ดูให้มั่นใจเราจะได้สบายใจเนาะว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมเราก็ ตอนนี้โควิดด้วย ไปไหนก็ไม่ได้ป้าก็เลยบอกว่าเธออยู่บ้านแหละ เราก็คิดแค่ว่าไปตรวจเฉยๆใช่ไหมถึงจะไป2 คนป้าบอก ก็เข้าได้คนเดียวถ้าเธอไปฉันก็ต้องกลับบ้าน ป้าบอกว่าฉันไปดีกว่าเพราะว่าภาษาอะไรด้วยเกี่ยวกับหมอเธอก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเราก็โอเคเนาะพอ 4 ทุ่ม นานนะคะการเข้าฉุกเฉินที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเราเด้อพี่น้องรอหัวทิ่มเถอะ นะคะตั้งแต่ 6 โมงกว่าๆเนาะก็ 4 ทุ่ม พอมันจะต้องตรวจรอตรวจฟังผลแล้วก็ตรวจโควิดด้วยนะคะไม่เป็นโควิดเนาะ <laughs> แล้ว 4 ทุ่มเขาก็แจ้งว่า ไอตรวจทั้งเลือดตรวจทุกอย่างใช่ไหมเอ็กซเรย์ออกมา เขาบอกว่าเป็นไส้ติ่งต้องผ่า คืนนี้เลยเขาว่างั้นสามีก็โทรมาใจเสียพอลูกรู้ว่าเป็นไส้ติ่งรอบแรกก่อนที่จะทำวิดีโอน่ะ ร้องห่มร้องไห้นะคะคือแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาก็กลัวใช่ไหม ป๊าป๊าเขาปลอบว่าทนเก่งเดี๋ยวผ่าตัดแล้วจะให้ของขวัญอะไรประมาณนั้นสำหรับเด็กๆเนาะ เขาก็โอเคขึ้น นางคุยกับลูก พอเข้าห้องผ่าตัดก่อนเข้าห้องผ่าตัดเนาะวิดีโอที่ยายจ๋าทำนั้นก็ก่อนเข้าห้องผ่าตัดเปลี่ยนชุดนะคะแล้วเขาก็ ตีหนึ่ง ผ่าตัดตีหนึ่ง ออกจากห้องผ่าตัดตีสี่นะคะ วันนี้ยายจ๋าเตรียมของมา เดี๋ยวอาบน้ำที่ทำงานก็ จะเตลิดไปนอนกับลูกเนาะแต่ว่าเมื่อเช้านี้สามีบอกว่าไม่แน่ถ้าเกิดว่าลูกไม่เพลียอะไรหรือแพ้ยาสลบหรือว่ายาอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงก็จะได้กลับบ้านบ่ายนี้หรือยังไงก็ดูกันอีกทีปกติถ้าผ่าตัดเนี่ยถ้าไม่มีโรคโควิด เขาก็น่าจะได้อยู่โรงพยาบาล3วันอะไรประมาณนั้นนะคะที่นี่แต่นี่เขาอาจจะแบบว่า กลัวติดเชื้อเนาะอยู่ในโรงพยาบาลก็ดูกันนะคะโอ้ยห่วงสุดใจพี่น้องจ๋า เนาะสังเกตดูลูกหลานนะคะหาหมอให้ไว หมอ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไร เราก็มองว่าเด็กยังเล่นได้อยู่ยังพูดยังคุย เจ็บนิดๆหน่อยๆเขาก็โอเคใช่ไหมว่าคืนวัน พุธน่ะเขานอนไม่ได้เขาก็มานอนกับเราดิ้นไปดิ้นมาสงสารมากก็ดุสามีนะสามีเป็นคนใจเย็นเย็นจนเยือกพี่น้องจ๋าไม่ได้ทันใจเลย เรายิ่งมานึกถึงตอนลูกเข้าห้องผ่าตัดหรือว่าลูกเจ็บแล้วเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ เจ็บปวดนะพี่น้องโอ้ย นะโรคโควิดนี่มันร้ายแรงจริงๆร้ายแรงหลายๆอย่างเลยกัน เนี่ยเหมือนเรื่องนี้ใช่ไหม อ่อยมาก <laughs> ก็มาบ่นระบายเนาะความทุกข์หัวอกแม่นะคะลูกเจ็บเราเจ็บยิ่งกว่า เนาะดูแลกันนะคะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเห็นไหมอยู่ดีๆชีวิตนะคะเราก็ต้องทำงานวันนี้ยายจ๋าก็ยังมาทำงานปกตินะ เมื่อคืนนี้นอนตอนสามีกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าเนาะตอนลูกเข้าห้องผ่าตัดเขาก็รีบกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าก็คุยกับเมีย 2-3 คำก็รีบกลับมาเราก็ผลักให้สามีรีบกลับมาเหตุผลเพราะว่าถ้ากลัวลูกตื่นแล้วจะไม่เห็นหน้าพ่อใช่ไหมให้เห็นใครสักคนไม่มีเราด้วยอะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้ยความห่วงใยนี่มันแสนทรมานนะพี่น้องจ๋า ทรมานมากๆเลยนะคะโอ้ยเด็กน้อยขี้เมาผ่านมา <laughs> ตอนนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ น้องก็ตอนตีสี่ก็ได้ออกมาอยู่ในห้องแล้วเมื่อเช้านี้6 โมงก่อนที่จะมายายจ๋าก็โทรหาลูกชายยังไม่ตื่น ป๊าป๊าก็ดูงอมเลยท่าทางจะไม่ได้นอนเหมือนกัน ชีวิตต้องสู้กันไปนะคะไม่เหมือนเมืองไทยเนาะการผ่าตัดหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเรามีห้องพิเศษที่ได้ไปเฝ้าและดูแลกันที่นี่ก็คือตามกฎนะคะแล้วยิ่งปกติถ้าเรายอมเสียมันก็มีห้องให้เราอยู่ทั้งแม่และพ่อนะคะ เพียงแค่ช่วงนี้เป็นโรคโควิดเนาะมันเป็นช่วงโควิดเรื่องเข้าโรงพยาบาลยายจ๋าไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเราทำเขาเรียกว่าประกันนะคะสำหรับเข้าโรงพยาบาลทั้งครอบครัวอันนี้สามีเตรียมพร้อมเรายอมจ่ายปีต่อปีเพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเองบางครั้งเราไม่แน่หรอกชีวิตเห็นไหมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ถ้าจะรอจ่ายสดที่นี่ก็แพงหนักเลยนะคะพอเปรียบเทียบกับหมอจริงๆแล้วถ้าเราไม่วางแผนตัวเองให้ดีกับเกี่ยวการดูแลสุขภาพครอบครัวเนาะแต่สามียายจ๋าเขา เรียกอะไรอะเรียบร้อยตรงนี้ จริงๆแล้วทุกคนแหละยายจ๋าว่านะถ้าไม่สับเพ่าจนเกินไปเพราะว่าการรักษาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันพวกนี้ค่าโรงพยาบาลไม่ถูกเลยนะเป็นคืนละนี่หนักกว่าเมืองไทยนะคะหลายๆคน ที่ทำเพียงประกันธรรมดาแล้ว เราจะต้องเสียเพิ่มส่วนต่างนะคะ อันนั้นน่ะจะสูงมากๆถึงแม้เขาจะช่วยเราถึง 70% 30% มันก็เยอะถ้าเกิดเราไม่มีเงินในกระเป๋าถูกไหมบางคนจะต้องมาผ่อนจ่ายนะคะในเมืองนอกอันนี้คือความจริงที่ได้คุยกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปลอดภัยเราเป็นแม่เราทำงานมีประกันทั้งที่ทำงานและทำที่บ้านนะคะแล้วก็ของลูกเนี่ยก็ต้องวางแผนให้ดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นยามเราไม่มีเงินลำบากแต่โอเคที่นี่มันมีการผัดผ่อน ได้นะคะการที่จะจ่ายหรืออะไรพวกนี้แต่เราจะทำได้ไหมล่ะอะไรประมาณนั้นนะมันก็มีตามกฎหมายของเขาที่ช่วยเหลือเช่นกันแต่ของเราวางแผนให้เรียบร้อยป๊าป๊าเขารอบคอบกับสิ่งเหล่านี้นะคะแม้กระทั่งลูกสาวเนาะ ขอบคุณจริงๆที่มีสามีที่แบบ คนรอบคอบอ่ะคอยวางแผนทุกอย่างนะคะเหมือนวันนี้เขาเข้มแข็งมากไม่ต้องห่วงฉันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หัวอกแม่นะนอนไม่ได้พี่น้องจ๋า2 คืนแล้ว นี้งานก็ต้องทำทำไมยายจ๋าถึงมาทำงานไม่ไปหาลูกนะคะเพราะ เนาะเรา อยู่ได้เพียงแค่คนเดียวและหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะป๊าป๊าเขาก็หยุดแล้วเพราะเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้นอนถูกไหมเขาไม่ได้นอนนะคะเขาวันนี้เขาก็ต้องทำงานไม่ได้เขาก็ลาหยุดได้1 วัน เขาก็หยุดได้นะคะตัวยายจ๋าเองก็หยุดได้เช่นกัน ทีนี้ป๊าบอกว่าไม่ต้องวันนี้เธอไปทำงาน ถ้าเธอจะมานอนกับลูกก็คือเย็นนี้ถ้าลูกยังได้อยู่โรงพยาบาลแล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาทำงานนะคะแล้ววันเสาร์สามีก็จะมาเฝ้าเองถ้าเกิดลูกยังอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้องจ๋าชีวิตในต่างแดนนะคะความลำบากแต่บอกเลยตอนนี้มันลำบากทุกที่เนาะเรื่องเกี่ยวกับโรคโควิดเนี่ย มันทรมานอย่าเจ็บอย่าไข้กันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องไปเยี่ยมญาติกันก็ไม่ได้นะคะเพียงได้คนเดียวเหมือนเย็นเนี้ยถ้าสมมติว่า ยายจ๋าเข้าไปหาลูกป๊าป๊าก็ต้องเดินออกจากห้องนะคะอยู่พร้อมกันไม่ได้เพราะได้อยู่1 คน เนาะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ ส่งกำลังใจให้น้องไอซ์ลูกชายยายจ๋านะคะเนาะวันนี้ก็ผ่าตัดเรียบร้อยอยู่ห้องพักแล้วปลอดภัยนะคะเดี๋ยวมาดูผลว่าจะได้กลับบ้านกันวันนี้ไหมเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะจะไปทำงานแล้วขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สู้ๆนะคะ